สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
โอ้นวลละออเธอจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
ปีใหม่เรา ก็ให้แต่งไม่ถูกสวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครขอให้แต่งงานไปเลย Happy New Year
Happy New Year ทุกคนเลยนะฮะอ้าวมีอะไรจะพูดหน่อย
ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอให้มีรักดีๆ เจอมิตรดีๆครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย